มาสายฟรีที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามาฟรีแท้แน่นอนสมัคร ID ใหม่มาเลยไม่มีอะไรเลย game pass ไม่มีรถอะไรไม่มีสักคันไปหาคนเล่นเหรอไม่เราจะไปคนเดียวก่อนทุกอย่างไม่มีอะไรเลยรถไม่มีแน่นอนรับประกันเพราะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกับ ID นี้ศูนย์ฝาของข้าวอะไรก็ไม่มี game pass ใดๆก็ไม่มีไปงั้นเราไปกับนุ่มนิ่มแล้วกันเพราะเป็นรถที่ทุกคนเรียกร้องมากที่สุดด้วยอีกหนึ่งคันว่าพี่ไม่ค่อยได้ขับน้องเลยวันนี้เป็นสายฟรีแบบ 100% มาดูกันว่าสายฟรีเอาตัวรอดได้จริงหรือเปล่า เราจะเป็นสายฟรีแบบว่าขโมยได้ทุกอย่างนะถ้าเราทำได้เราก็จะทำเพราะว่าสายฟรีมันอยู่ยากยังไงเราสายฟรีจะผ่านดงโจรได้ไหมจะพยายามที่สุดนะที่จะไม่ใช้บั๊กใดๆนะทุกคนพยายามจะผ่านไปได้ด้วยแบบเอาแบบฝีมือกันแบบ 100% ไปเลยเราจะใช้เป็นเครื่องเดิมหม้อน้ำเดิมล้อเดิมทุกอย่างเดิมๆหมดไปเพียวๆไม่เอาพุ่มพวงไปนะวันนี้ด้านหลัง จะเกิดน้ำมันไม่น่าลองไปเสี่ยงอยู่นะแต่ถ้าไปแล้วไม่มีเราจะเสียน้ำมันในช่วงแรกฟรีเยอะเหมือนกันแต่ถ้าเราจะเล่นสายฟรีเราก็สมควรที่จะไปดูนิดนึงแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้อาหารเนี่ยเราเห็นมีคนชอบถามว่าทำไมพี่ไม่เก็บของในรถดีๆแปะข้างนอกมันใช้งานง่ายกว่าครับแค่นั้นเลยเหตุผลพี่ไม่มีมีแค่นี้แหละอ๋อตัวนี้ไม่มีปืนเชือกนะขโมยน้องไปขายไม่ได้เราหิ้วน้องไปขายไม่ได้ด้วยโอเคหายสนิมละก็มีอะไรอีกนะที่เอาไปกินได้เบอร์เกอร์ไปก่อนแล้วก็ นี่กระเทียมแปะไว้แปะไว้เบอร์เกอร์ก็แปะไว้โอเคหนทางข้างหน้าไม่น่าลำบากอะไรมากแล้วไป let's go อันดับแรกของสายฟรีที่ต้องไปแน่นอนหลังหมู่บ้านไม่ใช่หลังหมู่บ้านหลังบ้านเกิดของเราที่แห่งนั้นน่าจะมีน้ำมันรอเราอยู่สัก 2-3 ถังถ้ามีน้ำมันเราก็จะสบายขึ้นแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีให้ทำไงก็ไม่มีโอเคไม่มีก็ตีรถกลับเลยไปจะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะเป็นรถที่ขับช้าตลอดเวลาจริงๆ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่เหมือนฉันมานั่งขับรถกินลมชมวิวกันเลยทีเดียวอ่ะนะเอ้ยเราเปิดไฟหน้าเฮ้ยพี่ลืมใส่ไฟหน้ามาเราจะต้องตามหาไฟหน้ากันก่อนไม่งั้นในช่วงเวลากลางคืนเราอาจจะลำบากน้ำมันมีแค่นี้ บ้านไม่มีเจอแต่ตู้สุ่มแย่แล้ว ลำบากแล้วล่ะสิเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหเจออุกกาบาตเป็นไง 1,000 เมตรแรกไอดีใหม่จริงไหมดูได้เลยเห็นเหรียญตาไหมทุกคนบอกเลยว่าใหม่แท้แน่นอนรอบหน้าพี่อาจจะเอาไอดีใหม่ที่เป็นเบคอนโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอาไปแจมกับคนอื่นอาจจะไปมุดหาน้องๆดูก็ได้นะโอ้ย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 เดี๋ยวส่องก่อนไม่มีเฮ้ยมี น้ำมันถังนึงเดี๋ยวออกก่อนโอ้โหโอ้โหกระบาดตกรัวๆขวาเฮ้ยไม่ใช่น้ำมันโอ้โหโอ้โหเลือดลดเร็วเลือดลดเร็วมากพอเป็นสายฟรีเก็บนี่ไงเป็นสายฟรีก็เผชิญได้อยู่แต่มันต้องเร็วๆนิดนึงไปเอาระเบิดไปก่อนนั่งแล้วสตาร์ทต่อไปน้องเนงน้องแกะกันต่อน้องเนงน้องแกะน้องเนงน้องแกะน้องเนงน้องแกะ10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือแต่ผมชอบขึ้นรีฟ10 20 30 40มันต้องมีคนเคยดูหนังเรื่องนี้แน่นอนโอ้ย 1,500 แล้วยังไม่ได้ของมีประโยชน์เลยรอบนี้เวลาเราจะสู้สุดใจ เราจะเป็นสายฟรีเราจะเป็นคนดีด้วยร้านลุงเราจะไม่ปล้นนะเราจะแค่ขโมยเท่านั้นขโมยพวกน้ำมันน้ำถ่ายออกเท่านั้นมาเดี๋ยวดูก่อน ถ้าเล่นสายฟรีใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องเรียกตัวมาก่อนแล้วเราก็เอาระเบิดไปส่งเลยก่อนจะระเบิดไปส่งเอากระเป๋ากลางก่อนนี่มันต้องใช้สูตรนี้เพื่อเป็นการประหยัดระเบิดไหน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 มีกี่ตัวมีกี่ตัวตัวเดียวเปล่าจุดแล้วก็วางโอเคถอยออกมาหน่อยตูมดิตูมตูมโอเคเรียบร้อยเก็บก่อนเช็คก่อนมีอีกตัวเปล่าโอเคมีตัวเดียวนะและสูตรนี้มันจะทำให้เรามีระเบิดใช้ด้วยใช่ไหมนี่ไงระเบิดก็จะใช้ได้เรื่อยๆเป็นไงนี่สูตรสายฟรีเอาไปใช้กันเลยน้องๆมาเฮ้ยรอบนี้เราจะเป็นตำรวจเต็มตัวเพราะว่าเรามากับรถซีดานนี่เปิดหวอเปิดหวออ่ะแล้วคุณตำรวจมาแล้วครับผมเฮ้ยมันมีไฟ2อันเลยเหรอเฮ้ยไฟหน้าไฟหน้ารถเรายังไม่มีไฟหน้าพอดีรีบออกไปหน่อยนะข้างไหนวะข้างนี้โอเคประตูอ๋อใส่ฟรีก็ต้องฟาร์มของด้วยใช่ไหมได้โอ้น้ำมันได้ละน้ำมันนุ่มนิ่มนี่จะค่อนข้างโอ้โหเกือบหมดพอดีเป๊ะเลยคิดดูดิมาแค่1,800น้ำมันหมดแล้ว9 ลิตรโอ้โหนุ่มนิ่มจะกินน้ำมันไปไหนเนี่ยพี่สู้สุดใจเลยนะทิ้งไปทิ้งไปเรามีถังฟรีอยู่อันนึงน้ำมันเครื่องเหรอแปะไปก่อนน่าจะยังไม่หมดไวๆนี้มีอะไรอีกนะจากการอันนี้เห็นมีคนถามว่าจะฟาร์มเหรียญยังไงจัดการเลยครับน้องชายของดีแล้วก็ราคาดีโอ้หนังสือเราเล่นเป็นสายฟรีเราก็ต้องฟาร์มด้วยใช่ไหมเราต้องเอาไปทำ quest เห็นถามกันมาเยอะว่าเก็บในกระเป๋ายังไงในมือถือเนี่ยเล็งตรงมุมเนี่ยมุมนี้เลยมุมนี้นะเล็งไปวางแค่นี้ในมือถือได้แน่นอนถ้าใครที่อยากให้พี่เล่นในมือถือมือถือพี่มันค่อนข้างอ่อนแอครับไม่ไหวจริงๆครับต้องใช้ต้องขอโทษไว้ที่นี้รอพี่ซื้อก่อนซื้อมือถือใหม่เดี๋ยวจะมาจัดให้แล้วก็กล้องใครที่รอเปิดรอพี่ซื้อก่อนเหมือนกันเข้าใจนะตรงกันแปะไม่อยู่แล้วเนี่ยฮะอุ้ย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 ซีนอนไฟหน้าซีนอนสว่างโล่สว่างโล่ใส่เยี่ยมโอ้โหสว่างเกินมันน้ำลายน้ำลายน้ำลายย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 า ระเบิด เก็บไปรอมันสายฟรีก็ต้องขยันนิดนึงเว้ยขวานอยากได้แค่ขวานอะเอาขวานอ่ะอยู่นี่นึกว่าสะบัดแล้วหายเลยโอ้เป็นรถเนี่ยสายฟรีก็จะนานๆอย่างนี้นิดนึงกว่าจะฟาร์มเสร็จแต่ละบ้านอะใจปะเอ้ยมีไม้หน้าไปปล้นเหลือเกินแต่ไม่ได้เราดันจะเป็นคนดีไงคลิปนี้ปรับไอ้เป็นไง2อันเฮ้ยพี่ว่าเอาไปทำไฟใต้รถอันนึงดีกว่า นี่ติดตรงแถวๆนี้อ่ะเย้ มีไฟใต้รถละเฮ้ย V8 เหรอว้าวเจอ V8 ตัวหัววันเลยเอาไปก่อนเฮ้ยแต่ V8 ถ้าเราไม่มี diesel นี่คือลำบากเลยนะติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนใช้ไม่ใช้ยังไม่รู้นะอย่าเพิ่งโวยอย่าเพิ่งโวยดูให้จบก่อนค่อยโวยวายโอเคเฮ้ยมีพัดลมด้วยแหมมันจะดีนะสำหรับตอนน้ำมันหมดโอเคติดไปก่อนแล้วก็หม้อน้ำใหม่ใช่ไหมหม้อน้ำใหม่หนังสือการ์ตูนอีกเล่มนึงนี่นะนี่โอเคติดไปก่อนยังไม่รู้ว่าเอาออกได้กี่เล่มรอบนี้เอ้ยเปิดดิเปิดหม้อน้ำก็โหน้ำมันเครื่องก็กินหม้อน้ำก็กินออกให้หมดเลยงั้นเราเปลี่ยนเครื่องยนต์ด้วยเพราะเครื่องยนต์ดันกินไงถ้ามันกินแสดงว่ามันไม่ดีเอาเครื่องยนต์ตัวเก่าเติมให้เครื่องยนต์ตัวใหม่เดี๋ยวเราลองไปรอหาหอยโข่งอะไรก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนอาจจะเจอบักจอนก็ได้โอเคสายฟรีมันต้องมีอะไรให้ทำเยอะนิดนึงอ่ะทุกคนใจเย็นๆนะหมดแล้วจริงๆใช่ไหมหมดแล้วจริงๆใช่ไหม แหละคีย์บอร์ดโอเคคีย์บอร์ดแพงเอาไปด้วยน่าจะหมดจริงๆแล้วล่ะรอบนี้ปั๊บฮะทำไมเสียงเครื่องยนต์มันแปลกๆอย่างนั้นโอ้โหนี่เครื่องยนต์ที่เก็บจากข้างนอกห่วยกว่าเครื่องยนต์ที่บ้านอีกเนี่ยโอ้ตายแล้วเราต้องหาบ้านพักกันแล้วล่ะทุกคนมันมืดแล้วเราอาจจะเจอกับสิ่งไม่คาดฝันก็เป็นได้ ว้ายอุ้ยอุ้ยเอ้ยตู้สุ่มไม่เอาไม่เอาตู้สุ่มแดงแดงแวบๆมันช่วยให้เราเห็นอยู่แป๊บหนึ่งนะมันดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่มันเห็นแวบๆอยู่ว่าเป็นก้อนหินค่อยดีขึ้นหน่อยเอ้ยเจอร้านพอดีเลยคุณลุงมีเครื่องยนต์อะไรขายบ้างไหมอ้าวดับหมดพอดีเลยมาเราจะพยายามทำตัวเป็นคนดีก่อนนะผมไม่อุ้ยใจมีพัดลมตั้งอยู่กลางร้านด้วยโอ้มีจรวดด้วยผมไม่อยากเป็นคนเลวอะลุงแต่ถ้าลุงมีอะไรให้ผมขโมยได้ผมก็ขโมยนะโอ้มีน้ำเฮ้ยแต่เรามีหม้อน้ำไม่น่าจะจำเป็นเช็คก่อนแต่หม้อน้ำอันนี้มันไม่ดีตรงที่ว่ามันสะสมความร้อนมันจะดับเครื่องยนต์มันดับบ่อยมากโหน้ำมันก็จะหมดแล้วลุงหนังสือการ์ตูนขายได้กี่บาทลุงเคยเอามาขายเลยโอเคบาทหนึ่งเก็บกลับเลยเอาปอยเอากลับมาโอเค4อัน48แล้วก็คีย์บอร์ดอีกอันหนึ่งปรับ61โอเค โอเคร่ำรวยร่ำรวยไม่มีคูณ2ไม่มีอะไรเลยร่ำรวยยังไงก่อนโอเค61ถ้วนอันนี้แก๊สมีปากกา ปากกาแต่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นอันนี้ที่ยกรถก็ไม่จำเป็นหม้อน้ำไม่จำเป็นอันนี้น้ำเปล่า ถ้าเป็นคนดีโอ้50 บาทผมขอเป็นคนชั่วแล้วกันนะลุงแต่ผมจะไม่ปล้นผมจะแอบลักลอบนำสินค้าออกจากร้านของลุงแบบเงียบๆโอเคไหมลุงจะไม่รู้สึกถึงมันเลยในตอนที่มันหายไปลุงคอยแอบถ่ายเงียบๆเงียบๆแล้วไม่ได้หยิบตัวถังไปลุงจะรู้ได้ไงลุงแกมัวแต่ติดซีรีส์เบนเทนอยู่แกไม่สนใจเราหรอกตอนเนี้ยเราไม่มีน้ำมันนี่เราจะไปไม่ถึงนะที่ 5,000 มีน้ำมันรอเราอยู่อีก14 ลิตรใช่ไหม2ถังโอเคตอนนี้มี10 ลิตรน่าจะเพียงพอปั๊บปิดหรือยังเช็คก่อนโอเคปิดเรียบร้อยเปิดไว้ดีกว่ามองไม่เห็นก็เมื่อกี้ออยใช่ไหมออยจะหมดน่าจะยังพอไปได้น้ำเปล่านี่ไม่น่าจะต้องเอาไปโอเค เรารอสว่างกันสักแป๊บหนึ่งก็ได้มั้งรู้สึกมันมืดเกินไปอ่ะในการจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อาหารของเราอาหารอยู่ไหนหมดโหโดนเบียดบังเกอร์เบอร์เกอร์โอเคโห V8 ผสมทุกอย่างไปฟ้าเริ่มสางเราต้องรีบออกเดินทางชีวิตเรายังมีค่าเสียงเครื่องยนต์มันแปลกๆจริงๆนะทุกคนได้ยินไหมแกะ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 นั้นเป็นปั๊มน้ำมันเราก็น่าจะต้องแวะเหมือนกันเพราะว่าน้ำมันเรามันมีน้อยมากๆโอ้ตรงนี้มีผู้เฝ้าอยู่2ตัวน่ากลัวนั้นเนี่ยกลัวนะกลัวนั้นเนี่ยแวะแป๊บแวะแป๊บสายฟรีวิ่งโยกวิ่งโยกเข้ามามีอะไรบ้างหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งเอาไฟเอาแค่ไฟนะหนังสือการ์ตูนข้างนอกมีเยอะปั๊บไปเราไปต่อขึ้นรถไปสตาร์ทขึ้นหนีเห็นไหมสายฟรีก็โยกได้พี่ว่าเครื่องมันมีปัญหาเนี่ยเครื่องมันน่าจะมีปัญหาแหละจริงๆก็เอาหัวทิ่มไปด้านนี้ก่อนเพื่อเติมน้ำมันนะสายฟรีมันก็จะต้องอย่างนี้ใช่ไหมปั๊บเติมเข้าไปสายฟรีก็ต้องเติมน้ำมันทำไมสายนี้อ๋อไฟเขาว่าอยู่มันแดงๆอะไรแปลกๆนี่เติมแบบบลูทูธไปเนี่ยเติมระยะโคตรไกล <laughs> อีกอันหนึ่ง1 2 3อ้าวมันมี4หัวไม่ใช่เหรออ๋อมีแค่3หัวโอเคขอส่องหน่อยได้ไหมไม่มีอะไรนะนอกจากน้องบี้โอเคเราก็จะไม่เสียเวลาเข้าไปได้น้ำมันที่เราต้องการแล้วก็รีบไปกันต่อดีกว่า รถดีต็อกอีแท็กมากหนักกว่าเครื่องยนต์เดิมๆของน้องอีกเครื่องยนต์เดิมๆว่าหนักแล้วนะอันนี้หนักกว่าเยอะเลยเฮ้ยข้างหน้าลิบๆตรงนู้นมีบ้านหวังว่าฉันจะเจอเครื่องยนต์นะอาเมนข้าแต่พระเจ้าได้โปรดประทานพรให้ข้าเรายังไม่เจอศาลตายายด้วยเราต้องไปกราบไหว้ศาลตายายก่อนเพื่อเพิ่มโชคดีให้กับเราในการขี่รถในรอบนี้มาสายฟรีที่ลำบากลำบนมาแล้วจ้าเครื่องดับเครื่องประหยัดน้ำมันทุกหยดมีค่าเฮ้ยอันนี้ก็เหลือหนึ่งแปะไว้ก่อนแปะไว้ก่อนค่อยมองค่อยมองโอเคมีหลายตัวนะมีหลายตัวเหมือนตัวจะอยู่แถวๆนี้ เป่าระวังด้านบนได้ไหมไม่ได้นะวางได้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไม่เป็นไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้มาลองกันเฮ้ยน้องน้องออกมาโอเคเราจุดแล้วก็วางปึ๊บถอยมานิดนึงแล้วรอดูผลงานของเราโอเคได้อยู่น่าจะโดนนะคิดว่าโดนไหม2ตัวไหมโอเค2ตัวเอ้ยนี่ไงได้เครื่องยนต์ตัวใหม่เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวน้องก็จะบ่นว่าไหนพี่บอกว่าพี่จะไม่ใช้บั๊กพี่นับเฉพาะบั๊กพวกเครื่องยนต์นะที่พี่จะไม่ใช้ไอ้พวกบั๊กอาวุธอะไรใช้ไปเถอะโอ้โหเขาทำมาให้ใช้ได้นั่นน่ะก็ใช้มันไปหน่อยเถอะตัง กลวยเห็นว่าปรับราคาใหม่ใช่ไหมอ่ะไปโอ้ใช่เราต้องเก็บที่ยกรถเอาไว้ด้วยเป่าไว้อ่ะเรียบร้อยใหญ่เหลือเกินโอ้ยไหนๆก็ได้การหนึ่งละเติมไปเลยน่าจะดีขึ้นแล้วนะอย่างงี้เรื่องอัตราการกินน้ำมันนี่แก้ไม่หายจริงๆอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้เครื่องแวมหม้อน้ำก็ลดอยู่แต่อยู่ในปริมาณที่รับได้น้ำมันโอเคเหลืออยู่ 10.7 ลิตรอุ้ยน้ำมันเครื่องเยอะจังกระสุนเหรอติดไปหน่อยก็ได้มีอะไรอีกบ้าง มีเป็นพวกถังโอเคถังและแจกันและไม่มีอะไรละไปอุ้ยเดี๋ยว พัดลมนี่มันใช้ oil ได้นี่นะงั้นเราเก็บ oil ไปด้วยดีกว่าเฮ้ยขนมปังโอ้โหซุกซะมองไม่เห็นเลยเราเอาติดไว้ริมนอกสุดต้องได้ก็เอาเฮ้ยใส่คืนใส่คืน นี่ฝากระโปรงเอ้าฝากระโปรงบั๊กใส่คืนบ่ได้ รถติดบั๊กไปเรียบร้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าสำรองเฮ้ยฝนมาฝนมาแปะไว้ก่อนฝนมาไม่อยู่เด็ดขาดแล้วใครเอาอิฐมาขึ้นรถไว้เนี่ยโอ้โห โอเคหอยโข่งแล้วค่อยดีขึ้นมาหน่อยไปก่อนเดี๋ยวค่อยแวะเติมใหม่ฟ้ามันจะต้องผ่าประมาณกี่ทีนะ8ทีใช่ปะโดยประมาณนะวีรบุรุษแห่งทะเลทรายจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้โอ้โห ความเท่ความหล่อความเฟี้ยวผมอยู่คนเดียวแล้วผมอยู่คนเดียวเฮ้ยเจอบ้านเจอบ้านเจอบ้านต้องจอดไกลๆปั๊บดับก่อนดับแล้วชิ่งเลยทิ้งรถไปนี่เปิดก่อนปั๊บโหอยู่2ตัวเลยเหรอเฮ้ยมีC4 1อันเราต้องรอฝนหยุดก่อนโอ้ยผ่าตรงหน้าเลยรถยังอยู่ดีใช่ไหมลูกป้าป๋าพยายามมาไกลๆอยู่โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย เท่าที่ดูมีที่น่าเอาก็เป็น C4 นะวิ่งขับไปขวาเลยแล้วกันปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตายปั๊บก็รีโมทอีกอันนึงรอ stamina แป๊บหนึ่งปั๊บวิ่งแล้ววิ่งเป็นไงเร็วใส่ฟรีก็ไม่ตายใครเอาอิฐเข้ามาในรถเนี่ยทิ้งไปใส่มันจะเข้ามาตอนระเบิดเฮ้ยติดอะไรเนี่ยอะไรไปติดล้อแน่ๆเลยเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆก็ขับไปC4 เหรอเป็นไปได้เพราะเราแปลใหม่มาก็มี C4 ใช่ไหมโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วแง่ค่อยขับดีขึ้นมาหน่อยนึงยอดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่า รองเท้าบ่ได้คัดมันโอ้นี่เป็นตำรวจห้างๆนะครับผมถ้าสมมุติไอดีใหม่เจอกระเป๋าแป้นี่ทำไงดีร้องไห้เนี่ยบอกเลยว่าร้องไห้แน่นอน เราสามารถใช้เจ้านี่โยนเข้าไปปุ๊บช่วยเดี๋ยวเอาใหม่โยนเข้าไปปุ๊บตีประตูเอาใหม่ปุ๊บโอเคแล้วเรากดระเบิดมันจะตูมไหม3 2 1 bye bye เรียบร้อยเฮ้ยตายตัวเดียวไม่เป็นไรเฮ้ยมีระเบิดหลายลูก มันจะระเบิดก่อนไหมปุ๊บเฮ้ยด้านไหมด้านไหมเหมือนจะด้านโอเคงั้นก็เอาเข้ากระเป๋าไปไม่เป็นไรงั้นเราจะต้องใช้วุฒิสุดดั้งเดิมของเราแก๊งเดี๋ยวอย่าไปตีกันสิแก๊งขวานซิ่งมายิงเองแล้วมาออกมาเดี๋ยวหมุนก่อนไม่ได้ใช้นานออกมานางหนู ออกมาถ้าไม่ออกพี่ตีฟรีนะตีฟรีอีสปอร์ตไปดิตีฟรีสปอร์ตไป ตายซะเรียบร้อยเป็นไงแก๊งขวานซิ่งทรงพลังอยู่แล้วเข้าไปนี่เรายังไม่เจอ diesel เลยใช่ไหมอุ้ยใจ หม้อน้ำใหม่การ์ตูนเฮ้ยเจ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 ยไอ้เจยไอ้เจยไอ้เจยไปแล้วไปแล้วไม่มีอะไรเลยนอกจากยางซิ่งโอเคก็ไม่เอาไม่มีก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่พอแล้วไปต่อครับผมโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งเฮ้ยเราก็มาไกลอยู่เนอะ 4,600 แล้วแต่อย่างที่พี่บอกสายฟรีพี่แนะนำไปรถตู้ดีกว่าเฮียมากับเจ้านุ่มนิ่มเลยมันไม่ไหวจริงๆกินทรัพยากรเหลือเกินส่องก่อนเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบ มีทอฟฟี่อันเดียวมีทอฟฟี่อันเดียวขึ้นเลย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 ปั๊บรีบปิดประตูด้วยไปแล้วรีบหนีเรารีบหนี ไปเอาน้ำมันที่สะพานก็น่าจะผ่านตรงนี้ไปได้ไม่ยากเท่าไหร่ไอ้โอ้โหจอดก่อนจอดก่อนเอาน้ำมันแป๊บนึง เหลือ 1.6 นี่ขนาดขับมาแป๊บเดียวไป9 ลิตรปิดเรียบร้อยแล้วนะนี่ปิดเรียบร้อยแล้วไปลาบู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  ไม่ยากไม่ยากตรงนี้ไม่ยากป๊าบเรียบร้อยผ่านสะพานเป็นไงแต่ฟรีชิวๆป๊าบโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบเป็นไงแล้วเกือบตกเกือบตกไปเป้าหมายแวะบ้านหน้ากันแหมตกสะพานทียังเกือบแตกเพราะตอนนี้เราค่อนข้างที่จะหิวแล้วด้วยโอ้มีน้องรอต้อนรับอยู่ด้านหน้าเลยโอ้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 ยเฮ้ยขวานหายเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยอย่าพึ่งมันกัดเจ็บแล้วมันกัดเจ็บขอขวานก่อนปั๊บมาไหนอยู่ไหนมาเน่ มาทีเดียวโอเคเรียบร้อยออกมาช่วยเพื่อน ออกมาช่วยเพื่อน เพื่อนเองไม่รอดแล้วโอ้ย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 จะตายจะตายเฮ้ยต้องระวังต้องระวังเลยหูตอนนี้ไม่ได้พลาดไม่ได้หูพลาดไม่ได้นิดเดียวห้ามพลาดเลย โอเคโอ้โหเลือดเกือบหมดทุกคนโอ้นิดเดียวนิดเดียวเลยเดี๋ยวเติมอาหารก่อนเติมอาหารก่อนว้าวว้าวเกือบตายเกือบตายนี่กระโดดเยอะๆกระโดดเยอะๆช่วยได้อีกตัวเปล่ามีอีกตัวเปล่าโอเครอบนี้ไม่มีที่ว่าขวานมันควรจะแปะแถวนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยหนังสือการ์ตูนช่างมันก่อนนะไม่ได้มาฟาร์มหนังสือการ์ตูนนะรอบนี้มันมีเยอะมันมีเยอะยังไงมันก็เอาออกไปได้แค่ทีละ4เล่มอยู่ดิบล็อกใส่ละเฮ้ย V8 อีกอันนึงเอาไว้ละไม่ต้องเอาหรอกอันเดียวก็พอละเฮ้ยอ้าวของที่ดีกว่าแก๊งขวานซิ่งแก๊งซามูไรซิ่งมาแก๊งซามูไรซิ่งก็มาโคตรเท่แก๊งซามูไรซิ่งของกินของกินเฮ้ยปงหน้าใหม่นี่ว่า แต่มันติดบั๊กอยู่ปะกลัวเปิดแล้วใส่คืนไม่ได้ดิเอาของกินระเบิดไม้พาเลต เราจะฟาร์มไปด้วยไหมฟาร์มไปด้วยก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ๋อมีคนบอกเอาไม้หอกแหลมแทงไปแทงบักจอนมาหน่อยใช่ไหมได้เลยรถเรารู้สึกหนักๆนะไม้หอกแหลมไปแทงบักจอนจะแทงตายก่อนไหมเฮ้ยกล้วยกล้วยกล้วยกินก่อนกินก่อนพริกปะพริกพริกพอมืดละขึ้นเฮ้ยกระเทียมกินให้หมดรถเรามีกระเทียมอีกหนึ่งอันมืดมากมืดมากมองอะไรไม่เห็นเลยสายฟรีที่คนอื่นเอารถตู้มาก็น่าจะใช้ชีวิตได้ง่ายกว่าพี่เยอะนะแนะนำว่าเอารถตู้มาดีที่สุดน้องอ้วนของเรายังเป็น the best of the best อยู่โอ้ตู้สุ่มอยากได้บ้านมากกว่าตู้สุ่มอ่ะมีบ้านไหมโอ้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 เจอศาลตายายแล้วสิ่งที่เราต้องแวะบูชากันก่อนเพื่อให้การขับขี่ของเราราบรื่นมาท่านตาหลบไปท่านอ้าวท่านยายหายข้าแต่ท่านเทพปีศาจขอท่านได้โปรดช่วยให้การขับขี่ของเราในรอบนี้จงได้พบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยเถิดว้าเรียบร้อยอย่าลืมแวะกราบไหว้ศาลตายายกันก่อนนะทุกคนบ้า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 นเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนอึ๊บ มีตัวรอต้อนรับแล้วหนึ่งแน่นอนซามูไรซิ่งก็ต้องเอาซามูไรไปสู้มาอยู่ไหนฟะดาบจะอยู่ไหนฟะเห็นละมาเสียงมันไม่ชิงชังชิงชังเท่าไหร่แต่ damage มันตึงสุดเลยมาเรียบร้อยมาโอ้มันจ้าซะเหลือเกินน้องๆเอ๋ยไหนมีอีกตัวไหมมีอีกตัวหนึ่งเปล่าโอเคดูเหมือนจะไม่มีตุ้งกระตังกับของกินกินให้หมดกินให้หมดเราหิวโหยถังเหลืองถังเหลืองโอ้ตัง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 โอ้โชคดีเหมือนกันนะเนี่ยหนังสือการ์ตูนโอเครู้สึกว่าด้านหลังรถจะมืดไปนิดนึงติดไฟเพิ่มความสว่างสักหน่อยเอาเฮ้ยติดติเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าก็สามารถไปใต้ล่างอย่างนี้ได้เหมือนกัน มันจะติดยังไงมันจะติดลากพื้นนะดิไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาด้านหลังนี่แหละด้านหลังนี่แหละแปะไม่อยู่ด้วยโอเคสว่างขึ้นมานิดนึงเห็นไหมตอนที่มันแดงๆอ่ะมันเห็นแวบๆอยู่นะมันก็จะพอมองรู้อยู่ว่าไหนเป็นบ้านที่เราต้องขับตอนกลางคืนไปด้วยเพราะว่ารถของเรามันค่อนข้างที่จะช้าเลยทีเดียวนะทุกคนการเดินทางของเรายังอีกไกลเลยกว่าจะถึง 20,000 บ้าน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 อ้อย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 บ้าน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  แต่เพิ่งขอส่องของก่อน comic เหรอเฮ้ยทำไมบ้านนี้ไม่ค่อยมีของเลยถุงเลไฟฉายไอ้ไฟหน้ารถดักก่อนโยกโยกมีหนึ่งเหรียญมีหนึ่งเหรียญกับช็อกโกแลตเอ้ยจากกันเดี๋ยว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 จากกันเอาด้านนอกได้รถเริ่มหนักไงเริ่มขับไม่ไหวแล้วฝ่าดงโจรเนี่ยของน่าจะหายเกือบหมดอะที่ติดรอบๆรถเนี่ยขออย่างเดียวขอแค่หม้อน้ำเครื่องยนต์ไม่ติดบั๊กเป็นอันโอเคโอเคมีบ้าน3หลังเลยตรงนี้1 2 3โอเคหวังว่าจะมีทรัพยากรที่เราบ้างนะตอนนี้เลยไม่เจอน้ำมันเลยอะนั่นไงอะไรหมดเนี่ยน่าจะหม้อน้ำร้อนหรือเปล่าไม่น่าใช่เหมือนเราเพิ่งจะขับมานิดเดียวอุ้ยน้ำมันจะหมดแล้วน้ำมันเครื่องโอ้โหน้ำมันเครื่องหมดเกลี้ยงน้ำยังได้อยู่ระเบิดไปไม่ใช่เอ้านั่นไงถอดกลับแล้วใส่กลับไม่ได้อีกแล้วอันนี้ต้องระวังนะมีอีกเป้ามีอีกเป้ามีอีกเป้าเฮ้ยโอ้โหไม่โดนจะไปโดนก็บ้าแล้วมีปืนมีปืนเฮ้ยเฮ้ยออกก่อนมายิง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 ฮ่า เก้าอี้สุดพิเศษแต่เรามาคนเดียวไม่ได้ใช้เติมกระสุนก่อนปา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 เติมให้เต็มเติมให้เต็มโอเคเยี่ยมติดตัวไปแย่แล้วอันนี้มีน้ำมันเครื่องไหมมีเพราะว่าที่รถเราก็มีนะเติมให้เต็มก่อนมีแววจะได้ใช้เร็วๆนี้ขาดอีกเยอะอยู่เยอะอยู่เติมไปนิดนึงก่อนน้ำมันเครื่องเดี๋ยวค่อยไปหาข้างหน้านะลูกนะไม่เก็บแล้วนะจากกันเขียวเสียเวลาเราไม่ได้เข้ามาฟาร์มเงินรอบนี้เราจะไปพิชิต 25,000 ตามสไตล์สายฟรีกันมองไม่เห็นกันเลยทีเดียวฮึบเอ้ยอย่าเพิ่งกัดดิอย่าเพิ่งกัดขอร้องจริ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 งๆขอออกก่อนเฮ้ยออกไม่ได้เรียบร้อยฮะทุกคนตายฮ่าเอาละฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กันเอาอะไรต่อดีไปว่าไปเลย